ปีนั้นคือพุทธศักราช 2499 กรุงเทพมหานครยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายของยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง รถรางยังแล่นผ่านถนนเจริญกรุง เสียงระฆังจากวัดใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาดังคลอไปกับเสียงเครื่องยนต์จากเรือข้ามฟากในย่านสงบแห่งหนึ่งของฝั่งธนบุรี บ้านไม้สองชั้นทรงโบราณที่มีสวนดอกลีลาวดีอยู่หน้าบ้าน นั่นคือบ้านของครอบครัวเพชรรุ่ง ครอบครัวชนชั้นกลางที่อบอุ่นและมีชื่อเสียงในละแวกนั้นภายในบ้านหลังนั้น มีหญิงสาววัย 20 ต้นนคนหนึ่ง ชื่อว่านวลฉวีเพชรรุ่งเธอเป็นลูกสาวคนโตของครอบครัว ผิวขาวผมยาวดำขับดวงตาเลียวเล็กแต่ฉายแววมั่นใจตั้งแต่เด็ก เธอเป็นคนรักการเรียน และมีความใฝ่ฝันจะเป็นแพทย์หญิงเพื่อช่วยเหลือผู้คนพ่อของเธอเป็นข้าราชการบำนาญ ส่วนแม่เป็นแม่บ้านผู้เข้มงวดแต่ใจดี ครอบครัวเพชรรุ่งปลูกฝังให้นวลฉวีเชื่อในศักดิ์ศรีและความถูกต้องซึ่งเป็นสิ่งที่ต่อมา กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตเธอเอง หญิงสาวผู้เปี่ยมด้วยความหวังนวลฉวีเป็นนักศึกษาแพทย์หญิงในมหาวิทยาลัยแพทย์ชื่อดังของกรุงเทพอ เธอเป็นหนึ่งในไม่กี่คนของยุคนั้นที่เลือกเส้นทางอาชีพที่ผู้หญิงมักไม่กล้าเลือกเธอต้องตื่นแต่เช้า เรียนหนักแบกรับความคาดหวังของครอบครัวและสังคมเพื่อนร่วมชั้นต่างยกย่องเธอในความขยันและใจดี แต่ในอีกมุมหนึ่งเธอก็เป็นหญิงสาวธรรมดาที่ใฝ่ฝันถึงความรักบริสุทธิ์ ความรักที่อบอุ่นปลอดภัย และเต็มไปด้วยความเข้าใจในวันที่อากาศร้อนของเดือนมีนาคม ปี 2500 ระหว่างที่นวลฉวีกำลังยืนอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุดแพทย์ เสียงผู้ชายคนหนึ่งดังขึ้นข้างหลัง คุณอ่านหนักขนาดนี้เลยเหรอครับ ผมเห็นคุณทุกวันเลยนะ นวลฉวีหันไปมอง เห็นชายหนุ่มในชุดเครื่องแบบนักเรียนแพทย์สีขาวสะอาด เขาชื่ออาทิตย์สุยันเสถียรการใบหน้าคมเข้มแววตาอบอุ่น และรอยยิ้มที่มั่นใจจากวันนั้น การพูดคุยเล็กๆกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ทั้งคู่มักจะเจอกันในห้องสมุดหรือโรงอาหารของคณะแพทย์ พูดคุยเรื่องการเรียนการใช้ชีวิต และอนาคตความรักที่ค่อยๆเบ่งบานอาทิตย์เป็นชายหนุ่มที่มีเสน่ห์เขาฉลาดมั่นใจ และเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมชั้น ต่างจากนวลฉวีที่เงียบเรียบง่ายและถ่อมตัว แต่ทั้งคู่กลับเติมเต็มกันอย่างประหลาดเขามักช่วยเธอถือหนังสือ พาเธอกลับบ้านในวันที่ฝนตก และบางครั้งก็แวะไปทานข้าวกับครอบครัวของเธอแม่ของนวลฉวีมักพูดติดตนกว่า คุณอาทิตย์นี่ดูจะจริงใจกับหนุนวนสวีมากนะ แต่ในสายตาพ่อของเธอ อาทิตย์เป็นชายที่ทะเยอทะยานเกินไป มีความฝันสูงและมั่นใจในตัวเองมาก พ่อจึงเตือนลูกสาวอยู่เสมอว่าคนที่มีความมั่นใจมากเกินไปบางทีก็อาจเห็นแต่ตัวเอง อย่างไรก็ตาม ความรักของหนุ่มสาวสองคนไม่เคยหยุดอยู่เพราะคำเตือน พวกเขาใช้เวลาทั้งหมดไปกับการเรียนและการอยู่ด้วยกัน ภาพของทั้งคู่เดินจับมือกันในมหาวิทยาลัยกลายเป็นภาพที่เพื่อนเพื่อนคุ้นตาการมั่นหมายที่เหมือนฝันในปี 2501 หลังเรียนจบ อาทิตย์ได้รับตำแหน่งแพทย์ทหารหนุ่มส่วนนวลฉวีกำลังจะเริ่มงานในโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในเย็นวันหนึ่ง ท้องฟ้าเหนือกรุงเทพมหานครย้อมด้วยสีทองของแสงอาทิตย์ เสียงเพลงจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงในบ้านเพชรรุ่งดังคลอเบาเบาอาทิตย์เดินเข้ามาพร้อมกล่องเล็กๆในมือ ภายในมีแหวนทองคำขาวประดับเพชรเม็ดเล็ก เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อยว่านวลแต่งงานกับผมนะ ผมสัญญาจะดูแลคุณไปตลอดชีวิตนวลฉวียิ้ม น้ำตาไหลด้วยความสุขเธอตอบตกลงทันที โดยไม่ลังเลงานมั่นถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่สวยงาม มีญาติและเพื่อนสนิทร่วมอวยพร สื่อบางสำนักถึงกับเขียนข่าวว่า แพทย์หนุ่มรูปหล่อจับคู่กับแพทย์สาวผู้มีพรสวรรค์ คู่รักต้นแบบของยุคใหม่ ในภาพถ่ายวันนั้นทั้งคู่ยิ้มอย่างมีความสุข โดยไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มนั้นกำลังซ่อนชะตากรรมอันมืดมนไว้รออยู่ รอยร้าวในสวรรค์แห่งรักหลังจากพิธีมั่นผ่านไปไม่นาน เสียงหัวเราะของแขกในวันนั้นยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของทั้งคู่ แต่ชีวิตหลังจากนั้นกลับไม่เหมือนในนิยายนวลฉวีและอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่บ้านเล็กๆ ย่านบางซื่อบ้านไม้สองชั้นที่อาทิตย์เช่าจากญาติเป็นที่พักเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ในวันแรกกของชีวิตคู่ทั้งคู่เหมือนคู่รักใหม่ทั่วไป ตื่นเช้าด้วยรอยยิ้มดื่มกาแฟด้วยกันก่อนแยกย้ายไปทำงานนวลฉวีทำงานในแผนกพยาบาลของโรงพยาบาลรัฐ เธอยังคงเป็นหญิงสาวที่เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน คนไข้ทุกคนต่างรักและเคารพ ขณะที่อาทิตย์เริ่มงานในฐานะแพทย์ทหารประจำกรมแพทย์ทหารบก เดือนแรกของชีวิตคู่ในช่วงแรก ความรักของทั้งคู่ดูมั่นคง อาทิตย์มักจะโทรมาหาเธอทุกวัน บางวันก็แวะมารับกลับบ้าน ทุกอย่างเหมือนจะเป็นไปด้วยดี แต่หลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน สิ่งเล็กกับที่เคยทำให้หัวใจเต้นแรง กลับกลายเป็นสิ่งที่เริ่มสร้างช่องว่าง ระหว่างคนสองคนนวลฉวีเริ่มรู้สึกว่าอาทิตย์เปลี่ยนไป เขาเริ่มกลับบ้านดึกเริ่มอ้างว่ามีงานด่วนที่โรงพยาบาล บางครั้งก็ไม่รับสายเธอเลยทั้งวันในตอนแรกเธอพยายามเข้าใจ บอกตัวเองว่าสามีทำงานหนักแต่ลึกๆแล้ว ความกังวลเริ่มกัดกินใจ คำพูดที่เริ่มเย็นชาคืนนั้นฝนตกหนัก นวลฉวีนั่งรอสามีอยู่ในห้องนั่งเล่นจนเกือบเที่ยงคืน เมื่ออาทิตย์กลับมาเขาดูเหนื่อยและเงียบผิดปกติ นวลฉวีเดินเข้าไปถามด้วยความห่วงใย วันนี้งานเยอะหรอคะ ก็ปกติแหละอย่าถามมากได้ไหม ฉันเหนื่อย คำตอบนั้นทำให้นวลฉวีเงียบไปทันทีเป็นครั้งแรกที่เขาขึ้นเสียงกับเธอจากวันนั้น คำพูดที่เคยอ่อนโยนเริ่มกลายเป็นเสียงแข็ง รอยยิ้มเริ่มหายไปจากโต๊ะอาหาร ความเงียบเข้ามาแทนที่เสียงหัวเราะ รอยร้าวที่ไม่มีใครพูดถึงในเวลาว่าง นวลฉวีพยายามหาวิธีเติมความรัก เธอทำอาหารที่เขาชอบเตรียมเสื้อผ้าให้เรียบร้อย และรอคอยคำชมที่ไม่เคยมาอีกเลยวันหนึ่ง เธอเจอซองจดหมายในกระเป๋าเสื้อของอาทิตย์ ภายในมีจดหมายเขียนด้วยลายมือสวยงามจากหญิงสาวคนหนึ่ง ขึ้นต้นด้วยคำว่าที่รักของฉัตรนาง หัวใจของเธอหล่นวูบ แม้ข้อความจะไม่ชัดเจนว่าใครเป็นคนเขียนแต่นวลฉวีรู้ดีว่า มันไม่ใช่จดหมายจากเธอคืนนั้น เธอนั่งมองฝนตกนอกหน้าต่าง ความสงสัยกับความเสียใจปะปนกันจนแทบหายใจไม่ออก แต่เธอยังเลือกที่จะไม่พูด การเงียบที่ทำลายหลายเดือนผ่านไป ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยิ่งห่าง อาทิตย์ใช้เวลาอยู่ที่ทำงานมากขึ้นเรื่อยๆ นวลสวีเริ่มเห็นเขากับหญิงสาวอีกคนหนึ่งที่โรงพยาบาล เธอเป็นพยาบาลอายุน้อย รูปร่างสวย และมักมองอาทิตย์ด้วยสายตาที่เธอจำได้ดีครั้งหนึ่ง นวลสวีตัดสินใจถามตรงๆอาทิตย์ คุณมีคนอื่นใช่ไหม อาทิตย์เงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบด้วยเสียงเย็นชา อย่าพูดเรื่องไร้สาระฉันไม่มีเวลาเล่นเกมแบบผู้หญิงหึงหวงหรอกนวลสวีพยายามกั้นน้ำตา เธอไม่อยากเชื่อว่าคนที่เคยสัญญาว่าจะดูแลเธอตลอดชีวิต กลับกลายเป็นคนที่มองเธอเหมือนคนแปลกหน้า คำสัญญาที่หายไปในปี 2502 อาทิตย์เริ่มมีชื่อเสียงในวงการแพทย์ทหารเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่ง และเริ่มเข้าสังคมระดับสูงมากขึ้น ส่วนนวลสวีกลับรู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้งไว้เบื้องหลังคืนหนึ่ง หลังจากงานเลี้ยงใหญ่เธอพยายามพูดกับเขาอีกครั้ง เราพูดกันดีๆได้ไหมคะ ฉันแค่อยากให้คุณมองฉันเหมือนเดิม ฉันไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วนวล ถ้าคุณอยู่แล้วอึดอัดก็ไปอยู่ที่บ้านพ่อคุณก่อนเถอะ นั่นคือคำพูดที่ทำให้โลกทั้งใบของเธอพังทลาย ความเงียบที่มืดมิดหลังจากนั้น นวลชวีเริ่มเก็บตัวไม่ค่อยพูดกับใคร เธอใช้เวลาส่วนใหญ่กับการทำงานและไปหามารดาเป็นครั้งคราว เพื่อนร่วมงานสังเกตเห็นว่าเธอซูบผอมลงและดูเศร้าอยู่ตลอดเวลาแต่ในสายตาคนนอก พวกเขายังเป็นคู่รักแพทย์หนุ่มสาวต้นแบบ ไม่มีใครรู้เลยว่าภายในบ้านนั้นเต็มไปด้วยความเย็นชาและความกลัวในคืนหนึ่ง เธอเขียนจดหมายถึงเพื่อนสนิทว่า ฉันไม่รู้ว่าฉันทำผิดอะไร แต่ดูเหมือนทุกอย่างกำลังจะจบลง ค่ำคืนแห่งการตัดสินใจวันที่ 27 เมษายนปีนั้น อากาศในกรุงเทพมหานครหนักอึ้งราวกับพายุที่กำลังจะมา นวลชวีตัดสินใจออกจากบ้านเพื่อนสนิท โดยบอกว่าคืนนี้ฉันจะไปคุยกับเขาให้รู้เรื่อง ครั้งสุดท้าย เธอขับรถไปที่บ้านของอาทิตย์ในยามค่ำไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าทั้งคู่พูดอะไรกันบ้างในคืนนั้น แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้เห็นนวลสวีมีชีวิตอีกเลย คืนแห่งความมืดค่ำคืนของวันที่ 27 เมษายนพ.ศ. 2502 ถนนสายย่อยในย่านพญาไทเงียบสงัด แสงไฟถนนส่องกระทบละอองฝนที่เริ่มโปรยลงเบาๆ รถเก๋งคันเล็กสีเทาของนวลชวีเพชรรุ่งแล่นช้าๆมาหยุดอยู่หน้าบ้านของอาทิตย์ พัฒนาจากหัวใจของเธอเต้นแรงไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะตั้งใจจะพูดให้จบคืนนี้ เธออยากได้คำตอบบาดไม่ว่ามันจะเจ็บแค่ไหนก็ตาม การเผชิญหน้าเมื่อเธอก้าวเข้าบ้าน กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยมาแต่จมูก เป็นกลิ่นที่เธอไม่คุ้นเคย กลิ่นของผู้หญิงอีกคนอาทิตย์นั่งอยู่ในห้องรับแขก ใบหน้าหงุดหงิดเมื่อเห็นเธอ มาทำไมอีกฉันบอกแล้วว่าอย่ามายุ่งถ้าจะมีเรื่องทะเลาะกัน นวลสวีวางกระเป๋าเอบาบาก่อนพูดด้วยน้ำเสียงสั่น ฉันไม่ได้จะทะเลาะ ฉันแค่อยากรู้ว่าคุณยังรักฉันอยู่ไหม อาทิตย์หลบสายตาแล้วตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา เรื่องมันจบไปแล้วนวล เราเข้ากันไม่ได้เข้าใจไหม ไปซะเถอะนวลฉวีรู้สึกเหมือนหัวใจถูกฉีกเป็นชิ้นเธอเอื้อมมือไปคว้ามือเขาไว้อาทิตย์อย่าทำแบบนี้เลยฉันยังรักคุณอยู่เขาสะบัดมือเธอออกอย่างรำคาญเสียงของเธอสั่นไหวแต่หนักแน่นถ้าคุณมีคนอื่นจริงๆก็บอกมาฉันจะไม่รั้งแต่คำพูดนั้นกลับเป็นเหมือนไฟที่จุดระเบิดอารมณ์โกรธในใจชายหนุ่มความโกรธที่ลุกเป็นไฟอาทิตย์ปลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างฉุนเฉียวใช่ฉันมีคนอื่นแล้วจะทำไมเธอทำให้ฉันอึดอัดเธอเป็นภรรยาที่ขี้ระแวงน่ารำคาญนวลฉวีตัวแข็งทื่อน้ำตาเริ่มไหลแต่ฉันทำทุกอย่างเพื่อคุณฉันรักคุณมากนะอาทิตย์อาทิตย์เดินเข้าใกล้ความรักของเธอมันคือพันธนาการฉันอยากมีชีวิตของฉันเองเสียงฝนข้างนอกดังขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ภายในบ้านเสียงตะโกนและเสียงสะอื้นประสานกันอย่างหนักอึ้งไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นแต่เพื่อนบ้านเล่าว่าได้ยินเสียงของบางสิ่งตกกระแทกพื้นอย่างแรงก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิทความเงียบหลังพายุเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงฝนหยุดตกเหลือเพียงกลิ่นอับของความชื้นในห้องรับแขกนั้นมีเพียงแสงไฟสลัวสะท้อนผ่านกระจกร่างของหญิงสาวในชุดเดรสสีอ่อนนอนนิ่งอยู่กับพื้นข้างๆคือชายหนุ่มที่ยืนนิ่งมือสั่นและสายตาเต็มไปด้วยความตกใจอาทิตย์ค่อยๆทรุดลงนั่งข้างร่างของเธอฉัดนางไม่ได้ตั้งไว้จังหวัดนวลลุกขึ้นสิแต่เสียงนั้นไม่มีคำตอบกลับมามีเพียงความเงียบที่เย็นเยือกการตัดสินใจที่เปลี่ยนชะตาเวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงอาทิตย์เริ่มได้ยินเสียงฝนหยดจากชายคาเขามองนาฬิกาเกือบเที่ยงคืนในความสับสนและความกลัวเขาตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเขาลากร่างของนวลฉวีออกทางหลังบ้านคลุมด้วยผ้าห่มและใส่ท้ายรถของตัวเองถนนโล่งว่างไม่มีใครเห็นเขาขับรถออกไปในความมืดโดยไม่รู้จะไปที่ไหนเส้นทางแห่งความสิ้นหวังอาทิตย์ขับรถไปตามทางหลวงสายกรุงเทพอรังสิตจนถึงสะพานบางปะอินเขาหยุดรถมองลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาที่มืดสนิทเขานั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งมือทั้งสองสั่นความกลัวความเสียใจและความสับสนต่อสู้กันในหัวทุกอย่างมันพังหมดและวิทยุจากนั้นเขาก็ปล่อยสิ่งที่อยู่ในท้ายรอถนนเสียงตุมดังขึ้นก่อนจะจางหายไปกับสายน้ำอาทิตย์นั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นนานนับนาทีก่อนจะขับรถกลับเข้าเมืองอย่างเงียบงันวันรุ่งขึ้นรุ่งเช้าวันที่ 28 เมษายน 2502 โรงพยาบาลที่นวลฉวีทำงานอยู่เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติเธอไม่ได้มาทำงานไม่มีการโทรแจ้งไม่มีใครติดต่อได้เพื่อนสนิทโทรไปที่บ้านแต่ไม่มีใครรับสาย2 วันต่อมาข่าวการพบร่างหญิงสาวนิรนามในแม่น้ำเจ้าพระยากลายเป็นหัวข้อใหญ่ในหนังสือพิมพ์การค้นพบที่สะเทือนใจวันที่ 1 พฤษภาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีชาวประมงพบศพหญิงสาวลอยอยู่ในแม่น้ำใกล้สะพานบางปะอิน สภาพศพถูกมัดด้วยผ้าและถ่วงด้วยของหนักเมื่อเปิดเผยใบหน้า เจ้าหน้าที่ทุกคนถึงกับนิ่งงันเธอคืออาจารย์ นางสาวนวลฉวีเพชรรุ่งข่าวนั้นแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว จากหญิงสาวพยาบาลผู้เรียบร้อย กลายเป็นเหยื่อฆาตกรรมสะเทือนขวัญแห่งยุคแนวแห่งความสงสัยเจ้าหน้าที่เริ่มสอบสวนคนใกล้ชิด และชื่อของอธิพัฒนาจักรถูกกล่าวถึงเป็นคนแรก เขาให้การว่าไม่ได้เจอเธอในคืนนั้น แต่หลักฐานบางอย่างในบ้าน รอยเลือดจางๆบนพื้นไม้ และเครื่องประดับของนวลฉวี กลับชี้ไปในทิศทางตรงกันข้ามเสียงของสังคมเริ่มดังขึ้น ทุกคนต่างถามว่าชายผู้เป็นแพทย์ทำไมถึงกลายเป็นฆาตกร และนานาง คือจุดเริ่มต้นของการสืบสวนที่สั่นสะเทือนทั้งประเทศ แนวแห่งความจริงเสียงเครื่องพิมพ์ดีดในกองตำรวจนครบาลดังต่อเนื่องไม่หยุด ข่าวพบศพหญิงสาวในแม่น้ำเจ้าพระยา กลายเป็นพาดหัวใหญ่ของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับฆาตกรรมสะเทือนขวัญ พบนางสาวนวลฉวีพยาบาลสาวถูกฆ่าถ่วงน้ำสงสัยสามีเป็นแพทย์ทหาร ในวันเดียวกันนั้นเองตำรวจได้รับหมายค้นบ้านของแพทย์อาทิตย์พัฒนาจักร บ้านที่เต็มไปด้วยเงาเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึง อาทิตย์ยืนรับพวกเขาด้วยสีหน้าสงบ แต่สายตากลับแฝงด้วยความเครียดสารวัตรผู้ควบคุมการตรวจค้นเดินสำรวจทุกห้อง จนกระทั่งมาถึงห้องรับแขก พื้นไม้บางจุดยังมีคราบน้ำสีเข้มที่ไม่สามารถล้างออกหมด เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก้มลงดูใกล้ๆก่อนเอ่ยเบาๆ นี่มันนางเหมือนเลือดเลยนะครับท่าน อาทิตย์พูดแทรกมันไม่ใช่เลือด ผมทำไว้หกใส่เมื่ออาทิตย์ก่อน แต่ไม่มีใครเชื่ออย่างสนิทใจ หลักฐานแรกระหว่างการตรวจค้น ตำรวจพบต่างหูข้างเดียวที่อยู่ในร่องโซฟา เมื่อส่งให้ครอบครัวของนวลฉวีดู มารดาของเธอถึงกับร้องไห้ นี่ของลูกฉันแน่ๆ เธอใส่ติดตัวทุกวัน หลักฐานนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ตำรวจเริ่มมุ่งเป้าไปที่อาทิตย์อย่างจริงจัง กระแสสังคมข่าวแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ในยุคนั้นประเทศไทยยังไม่มีโทรทัศน์แพร่หลาย แต่เสียงเล่าลือจากปากต่อปากกลับดังกว่าลำโพงทุกเครื่องในเมืองหลวงหมอฆ่าภรรยา เพราะหญิงอื่นใช่ไหม เขาเป็นคนฉลาดเกินไปจนเชื่อว่าตำรวจจับไม่ได้ ชื่อนวลฉวีกลายเป็นสัญลักษณ์ของหญิงผู้ถูกทรยศ ขณะที่ชื่ออาทิตย์กลายเป็นเงาดำของความโหดร้าย ในคราบคนมีการศึกษา การจับกุมหลังจากรวบรวมหลักฐานได้เพียงพอ วันที่ 5 พฤษภาคม 2502 ตำรวจออกหมายจับนายแพทย์อาทิตย์พัฒนาจักรเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงบ้าน เขาไม่ขัดขืนเพียงแต่พูดสั้นๆว่าผมบริสุทธิ์ผมไม่ได้ฆ่าเทอาจารย์ แต่แววตาที่หลบเลี่ยงของเขา กลับทำให้ทุกคนในที่นั้นรู้สึก ไม่แน่ใจคำให้การแรกในห้องสอบสวน อาทิตย์นั่งอยู่ตรงข้ามสารวัตรมือทั้งสองสั่นเล็กน้อย เหงื่อเม็ดเล็กเกิดปรากฏบนหน้าผากขึ้นวันที่ 27 เมษายนคุณอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่บ้านทั้งคืนครับทำงานเอกสารไม่ได้ออกไปไหน มีใครยืนยันได้ไหม ไม่มีครับ ผมอยู่คนเดียวคำตอบนั้นทำให้ห้องสอบสวนเงียบกริบ หลักฐานเพิ่มขึ้นเจ้าหน้าที่ส่งศพไปตรวจชันสูตรอย่างละเอียด ผลออกมาว่าหญิงสาวเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจจากการถูกกดรัดคอ ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้รุนแรงแต่เล็บมือมีรอยข่วนเล็กๆที่อาจเกิดจากการป้องกันตัวนอกจากนี้ พบเศษผ้าจากเสื้อคลุมชนิดเดียวกับที่อาทิตย์ใช้ประจำติดอยู่ในปมเชือกที่มัดศพไว้ เมื่อผลการตรวจออกมาศาลวัดเอ่ยเออบาบากับลูกทีมว่าดูเหมือนเรากำลังเผชิญกับคดีที่คนร้ายคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุด แต่ลืมไปว่าความจริงไม่มีวันหลบซ่อนได้ตลอด การพิจารณาคดีเริ่มต้นกลางเดือนพฤษภาคมศาลเริ่มเปิดการไต่สวนคดี ห้องพิจารณาคดีแน่นขนาดนักข่าวนักเรียนแพทย์และประชาชนหลั่งไหลมาดูนวลฉวี หญิงสาวที่ไม่มีโอกาสพูดอีกต่อไป กลายเป็นพยานที่เงียบงัน ขณะที่อาทิตย์ต้องเผชิญกับสายตาพิพากษาจากทั้งสังคมอัยการเริ่มกล่าวเปิดคดีว่า ผู้ต้องหาเป็นแพทย์รู้วิธีฆ่าโดยไม่ให้เกิดร่องรอย แต่เขาไม่รู้ว่าความผิดของหัวใจมันเปิดเผยได้ในแววตา เกมแห่งจิตวิทยาฝ่ายจำเลยพยายามต่อสู้คดีอย่างสุดความสามารถ ทนายอ้างว่านวลฉวีอาจฆ่าตัวตายและอาทิตย์เพียง ช่วยปกปิดศพด้วยความกลัวแต่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ รวมถึงพยานจากเพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงทะเลาะในคืนนั้น กลับชี้ชัดว่าเธอไม่ได้ทำร้ายตัวเองในระหว่างการไต่สวน อาทิตย์นั่งนิ่งสีหน้าทึบไม่มีน้ำตาไม่มีอารมณ์ใดๆ บางคนบอกว่าเขาเยือกเย็นเกินมนุษย์คำให้การของมารดาหนึ่งในช่วงที่สะเทือนใจที่สุดของคดี คือวันที่มารดาของนวลฉวีขึ้นให้การเธอถือภาพลูกสาวไว้ในมือ เสียงสั่นเครือเมื่อพูดว่าลูกฉันเป็นเด็กดีรักสามีมาก เธอไม่เคยคิดทำร้ายตัวเองแน่ๆ และฉันเชื่อว่า คนที่อยู่กับเธอในคืนนั้น ต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งศาลเงียบสนิท แม้แต่ผู้พิพากษายังต้องหยุดพิจารณาเพื่อปล่อยให้เธอสงบใจ ความจริงเริ่มชัดหลังการสืบพยานมากกว่า 20 ปาก คดีเริ่มคลี่คลายไปในทางเดียวกัน ทุกชิ้นของหลักฐานต่อกันเป็นภาพเดียว อาทิตย์ข้านวนชวีในคืนที่ทะเลาะกันแล้วพยายามอำพรางศพแม้เขาจะยังยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจค่ะ แต่ความเยือกเย็นของเขาทำให้ประชาชนไม่อาจเห็นใจได้อีก เส้นทางสู่คำพิพากษาเดือนตุลาคมพ.ศ. 2502 ศาลตัดสินลงโทษ อาทิตย์พัฒนาจักรในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา จำคุกตลอดชีวิตเสียงถอนหายใจดังทั่วศาล ขณะที่อาทิตย์เพียงหลับตาและพูดเอบาบาว่าผมยอมรับกันมหาวิทยาลัย แต่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะหลังคำพิพากษา ยังมีความลับบางอย่าง ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ และมันจะเปลี่ยนภาพของคดีนี้ไปตลอดกาลหลังคำพิพากษาเสียงค้อนของผู้พิพากษาดังปัง กลายเป็นเสียงสุดท้ายที่ก้องอยู่ในหัวของทุกคนในห้องพิจารณาคดีวันนั้นศาลพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิตนายแพทย์อาทิตย์พัฒนาจักรในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาคำตัดสินนั้นทำให้ห้องทั้งห้องเงียบงัน บางคนหลั่งน้ำตาด้วยความสะเทือนใจ บางคนรู้สึกโล่งใจที่ความยุติธรรมยังมีอยู่ แต่ไม่มีใครรู้ว่าในใจของอาทิตย์ มีเพลิงแห่งความรู้สึกใดกำลังลุกไหม้อยู่ภายใน ห้องขังที่เงียบงันภายในเรือนจำกลางบางขวาง แพทย์หนุ่มผู้เคยถือมีดผ่าตัดอย่างมั่นคง ต้องเปลี่ยนมาถือช้อนเหล็กและกวาดพื้นทุกเช้าเขาแทบไม่พูดกับใคร มักนั่งนิ่งอยู่มุมห้องขังบางวันก็จ้องกำแพงอย่างเหม่อลอย ราวกับเห็นเงาของนวลฉวียืนมองอยู่ ฉันไม่ได้ตั้งไว้จังหวัด เขาพึมพำคำเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนคาถาที่ไม่มีวันช่วยให้รอดพ้น เพื่อนผู้ต้องขังบางคนเล่าว่า กลางคืนเขามักสะดุ้งตื่นพร้อมเสียงพูดเอบาบาว่า อย่ามองฉันแบบนั้นนวล ฉันขอโทษ มารดาผู้สูญเสียที่บ้านของครอบครัวเพชรรุ่ง มารดาของนวลฉวีแอขวนรูปถ่ายลูกสาวไว้กลางห้อง ใต้รูปมีแจกันดอกมะลิที่เธอเปลี่ยนใหม่ทุกวัน แม่ไม่อยากให้หนูจากไปแบบนี้เลยลูคำปริยา ถ้าเธออยู่เธอคงเป็นหัวหน้าพยาบาลไปแล้วสินะ หญิงชรามักพูดคนเดียวทุกเช้า เหมือนพยายามสานต่อบทสนทนากับวิญญาณลูกสาวแม้คดีจะปิดแล้ว แต่ความเจ็บปวดของคนเป็นแม่กลับไม่เคยจางหาย จดหมายจากเรือนจำหลายเดือนหลังคำพิพากษา มารดาของนวลฉวีได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง ซองสีซีดจากเรือนจำลายมือบนกระดาษเขียนอย่างเรียบร้อย เรียนคุณแม่ของนวลผมรู้ว่าไม่มีคำใดจะชดใช้สิ่งที่เกิดขึ้นได้ ผมไม่ได้ตั้งใจฆ่าเธออาจารย์ คืนนั้นเราเถียงกันรุนแรงผมเพียงผลักเธอ แต่เธอล้มศีรษะกระแทกโต๊ะ ผมตกใจผมกลัว ผมทำสิ่งที่โง่เขลาที่สุดในชีวิต ผมพร้อมรับกรรมทั้งหมดขอให้ท่านให้อภัย แม้เพียงเศษเสี้ยวของหัวใจอาทิตย์ พัฒนาจากหญิงชรานั่งอ่านจดหมายนั้นด้วยน้ำตาคลอ เธอไม่รู้จะเชื่อสิ่งใดดี คำพูดของฆาตกรหรือเสียงร้องของหัวใจแม่ที่ยังคงรักลูกไม่เสื่อมคลาย ปีเดือนที่ค่อยๆผ่านไปเวลาผ่านไปหลายปี สังคมเริ่มลืมคดีนี้ทีละน้อย แต่ชื่อนวลฉวียังคงปรากฏในหนังสือพิมพ์บ้างเป็นครั้งคราว ในบทความเกี่ยวกับความรักที่จบลงด้วยความตายสำหรับนักเรียนพยาบาลรุ่นใหม่ เธอกลายเป็นเรื่องเล่าเตือนใจว่าอย่ามอบหัวใจให้คนที่ไม่เห็นคุณค่าในความรักและสำหรับแพทย์หลายคน คดีนี้คือเครื่องเตือนสติว่าแม้จะมีความรู้สูงเพียงใดหากขาดความยับยั้งชั่งใจก็อาจทำลายชีวิตคนได้ วันที่เงียบสงบที่สุด10 ปีต่อมา อาทิตย์ได้รับการลดโทษเขาถูกย้ายไปทำงานในแผนกแพทย์ภายในเรือนจำดูแลผู้ต้องขังที่ป่วยด้วยโรคเรื้อรัง นั่นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาได้กลับมาใช้ความรู้ในฐานะแพทย์อีกครั้งผู้คุมคนหนึ่งเล่าว่า เขาทำหน้าที่อย่างเงียบโบกไม่เคยเรียกร้องอะไร เวลารักษาคนเขาใจเย็นมากเหมือนพยายามชดใช้บางอย่าง ไม่มีใครได้ยินเขาพูดถึงนวลฉวีอีกเลย แต่ทุกคืนก่อนเข้านอนเขามักนั่งเขียนสมุดเล่มเล็กๆด้วยปากกาหมึกซึมสีดำ สมุดบันทึกเล่มสุดท้าย 15 ปีหลังคดีปิด เจ้าหน้าที่พบอาทิตย์เสียชีวิตอย่างสงบในห้องพักผู้ต้องขัง บนโต๊ะมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่งเปิดค้างไว้หน้าแรกเขียนว่าสำหรับนวลฉันหวังว่าวิญญาณของเธอจะให้อภัยฉันนาง ชีวิตของฉันสิ้นสุดลงตั้งแต่คืนที่เธอล้มลงแล้ว วันที่ฉันยังหายใจอยู่ก็เพื่อชดใช้เท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าเขาเสียใจจริงหรือไม่ แต่ทุกคนรู้ว่าเงาของคืนวันนั้นจะติดตามเขาไปจนวันสุดท้าย มรดกของความทรงจำหลังการเสียชีวิตของอาทิตย์ สื่อบางฉบับตีพิมพ์เรื่องราวคดี นวลฉวีอีกครั้งในฐานะ โศกนาฏกรรมความรักแห่งสยามเรื่องราวนี้กลายเป็นนิยายภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ หลายยุคหลายสมัยแต่ไม่ว่ารูปแบบไหน เนื้อหาหลักยังคงเหมือนเดิม ความรักที่ขาดสติอาจกลายเป็นหายนะ เสียงจากอดีตทุกปีในวันที่ 27 เมษายน มารดาของนวลฉวียังนำดอกมะลิมาวางหน้ารูปถ่ายลูกสาว เธอยังคงพูดเดอบาบาเหมือนเดิม แม่ให้อภัยเขาแล้วลูกคำกริยา ขอให้ทั้งสองดวงวิญญาณพบกันอีกครั้งในที่ที่ไม่มีความเกลียดชัง เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเบาๆ แสงแดดยามเย็นตกกระทบรูปถ่ายหญิงสาวในชุดพยาบาล รอยยิ้มของเธอยังคงอบอุ่น ราวกับอยากบอกทุกคนว่าความรันคำกริยา สวยงามได้ หากเรารู้จักมันอย่างแท้จริง บทส่งท้ายแห่งความทรงจำเวลาผ่านไปกว่าครึ่งศตวรรษ กรุงเทพมหานครเปลี่ยนแปลงไปมาก ตึกสูงระฟ้าแสงไฟจากถนนสุขุมวิทสว่างไสวตลอดคืน แต่ในใจของบางคนเงาแห่งอดีต กลับไม่เคยเลือนหาย พิพิธภัณฑ์แห่งความทรงจำหลายสิบปีต่อมา มหาวิทยาลัยแพทย์แห่งหนึ่งได้จัดนิทรรศการพิเศษชื่อว่ารักที่ไม่ควรถูกลืม ภายในมีมุมหนึ่งที่อุทิศให้กับนวลฉวีเพชรรุ่ง ภาพถ่ายเก่าๆถูกขยายใหญ่ พร้อมๆคำอธิบายว่าเธอคือนางพยาบาลผู้มีความฝันและความเมตตา แต่โชคชะตานำพาให้ชีวิตต้องจบลงด้วยความรุนแรง เรื่องราวของเธอคือคำเตือนแก่ทุกหัวใจ ว่าความรันคำกริยา ต้องมาพร้อมสติและการให้อภัยนักศึกษาหญิงคนหนึ่งยืนมองรูปนั้นอยู่นาน ก่อนจะหันไปกระซิบเพื่อนว่าถ้าฉันเกิดในยุคนั้นฉันอยากช่วยเธอเหลือเกิน เสียงของผู้ให้อภัยหลายปีหลังจากแม่ของนวลฉวีจากไป มีผู้สื่อข่าวค้นพบสมุดบันทึกเล่มเล็กในบ้านเก่าหลังนั้น ในหน้าสุดท้ายมีข้อความเขียนด้วยลายมือสนนว่า แม่ให้อภัยอาทิตย์มานานแล้ว เพราะแม่รู้ว่าความโกรธไม่ทำให้ลูกสาวแม่ฟื้นคืน แต่การให้อภัยอาจทำให้วิญญาณของทั้งคู่ได้พักผ่อน ข้อความนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง มันถูกนำไปตีพิมพ์ลงในนิตยสารหลายฉบับ ในหัวข้อว่าพลังแห่งการให้อภัยจากหัวใจของแม่ เงาแห่งอดีตแต่ไม่ใช่ทุกคนจะลืมได้ บางคืนในหมู่บ้านเก่าแถวนนทบุรี ชาวบ้านยังคงพูดถึงเสียงหญิงสาวร้องไห้เบาๆ ดังแว่วมาจากริมแม่น้ำ บริเวณที่เชื่อว่าเป็นจุดที่พบศพของนวลฉวีผู้คนต่างพูดกันว่าเธอยังไม่จากไปไวหัวหน้า เพราะยังรอคำขอโทษที่แท้จริงและในบางคืนที่เงียบสงัด มีคนเห็นเงาของชายในชุดผู้ต้องขัง ยืนอยู่ริมฝั่งตรงข้ามกับหญิงสาวคนนั้น ราวกับทั้งสองยังคงมองกันอยู่ แต่ไม่อาจข้ามแม่น้ำแห่งกรรมได้อีกแล้ว เสียงจากรุ่นสู่รุ่นเรื่องราวของนวลฉวีถูกเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกทั้งในหนังสือเรียนวารสารและรายการโทรทัศน์ บางรุ่นอาจมองว่าเป็นเพียงคดีฆาตกรรมในอดีต แต่สำหรับอีกหลายคน มันคือนิทานสอนใจครูคนหนึ่งพูดในชั้นเรียนว่า เราอาจไม่มีสิทธิ์ตัดสินใคร แต่เรามีหน้าที่เรียนรู้จากความผิดพลาดของคนในอดีต เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์แห่งความเศร้านี้เกิดซ้ำอีกรักที่ไม่ตายแม้เวลาผ่านไปหลายสิบปี ชื่อของนวลฉวี เพชรรุ่งยังคงปรากฏในสื่อ หนังสือและภาพยนตร์บางคนมองว่าเธอคือเหยื่อของความหลงใหลบางคนเห็นว่าเธอคือ สัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ที่ถูกทำลาย แต่ไม่ว่าจะมองอย่างไร เรื่องของเธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตใจผู้คน เป็นเครื่องเตือนว่ารักที่แท้จริงต้องไม่ครอบครองด้วยความกลัว ฉากสุดท้ายเย็นวันหนึ่งในฤดูร้อน หญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งเดินผ่านสวนสาธารณะ เธอเห็นรูปปั้นพยาบาลหญิงเล็กเกือบวางอยู่ใต้ต้นมะลิ มีป้ายเขียนไว้ว่าแดนวันสวีเพชรรุ่ง หญิงสาวผู้สอนให้โลกรู้ว่า ความรักที่ปราศจากเมตตา คือเงาของความตายหญิงสาวยิ้มบางๆและวางดอกมะลิหนึ่งดอกไว้หน้ารูปปั้น ลมพัดเอบาบากลีบดอกไม้ปลิวไหว เหมือนเสียงกระซิบจากอดีตว่า ขอบคุณที่ยังจำฉันได้ บทสรุปแห่งความรักและการให้อภัยเรื่องราวของนวลฉวี เพชรรุ่ง ไม่ได้จบลงเพียงในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่มันกลายเป็นกระจกสะท้อนใจผู้คน ให้เข้าใจว่าความรักไม่ใช่การครอบครอง ความยุติธรรมไม่ใช่การล้างแค้นและการให้อภัย คืออิสระที่แท้จริงของหัวใจ จบบริบูรณ์ บางเรื่องอาจถูกลืมตามกาลเวลา แต่บางวิญญาณจะคงอยู่ ตราบเท่าที่เรายังจดจำ